หันมาสักนิด
สวัสดีครับ
<laughs> มาแบบไม่เป็นทางการ
เรามาดูต่อกัน
นี่ครับ นี่ลอยมากัดครับ นี่ไม่รู้ว่าหลังอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ เพราะว่าเห็นตัวมันนั่นนะ โอ้ถอดงี้เหรอ <laughs> นะครับ ตัวมัน ไม่รู้ว่ามันเข้าไปออกไม่ได้หรือเปล่านะ
ออกไหม
ไม่รู้ว่า มัน เพราะว่าผมเคยเอากล้องแย่เข้าไปแล้วข้างในมันไม่มีน่าจะแอบอยู่ช่วงดอกนี้หรือเปล่า ถ้ามีรังอะนะ
เขาเรียกว่าต่อลำโพง
ต่อลำโพง <laughs> ลองแย่เข้าไปให้ดูครับ
ดูดิ
ข้างไหน นี่ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งเดียว
มีกี่ตัว
นะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับ
สอง
ครับถ้าเห็นก็มี2ตัว รู้ว่ามากัดไม้แล้วเข้าไปออกไม่ได้หรือเปล่าครับ ไหนไปออกหมดยัง
ยัง
อยู่เลยครับนะ
บินเข้าไปข้างใน
บินเข้าไปใหม่ครับ2ตัว ครับไม่รู้ว่ารังมันอยู่ข้างบนตรงลืบตรงนี้หรือเปล่าครับ ถ้าอยากรู้ต้องเคาะ <laughs> มาแล้วครับ1ตัว2ตัวโอ้ยใช่เลยพ่อ3ตัวแล้ว ถอยแล้วถอย น่าจะอยู่ข้างบนครับเพราะออกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ โอ้แล้วจะเอายังไงแล้วทีนี้ <laughs> อยู่ในดอกลำโพง นะครับน่าจะอยู่ข้างบนลืบตรงนู้นนะครับนะ ข้างบนมันจะมีช่องอยู่ข้างบนตรงนั้นครับ ว่าที่แรกมีแค่2ตัวพอเคาะปุ๊บบินออกมาเพิ่มครับ ดูครับ นะครับ <laughs> อยากรู้เคาะอีก <laughs> ถ้ามีจะได้รู้ว่า ตกใจครับตากล้องตกใจ มี3ตัว คือมันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้มันบินค้างอยู่ข้างบนโอ้ยสี่แล้วสี่แล้ว น่าจะใช่แล้วน่าจะใช่แล้ว น่าจะใช่แล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้โห น่าจะใช่แล้วครับนั่น บินให้ว่อนเลย แล้วจะย้ายยังไงล่ะครับ เผาทั้งลำโพง
ย้ายทั้งลำโพงเลยยกลำโพง
อ๋อยกลำโพงไปเลย คราวนี้แม่ก็ร้องคาราโอเกะไม่ได้แล้วทีนี้ นะครับอยู่
อ๋อต่อมันชอบฟังเพลงมั้ง
อ๋อสงสัยครับนะครับอยู่ในลำโพงเลยครับ
แต่จะชอบฟังเพลง
นี่ครับ ดูอยู่ติดบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วครับ เมื่อคืนที่ไป ส่องให้ดูหลังก็นะครับกอไผ่หลังบ้านตรงนั้นเองครับ นะครับ อยู่ในลำโพงโอ้โห จะย้ายยังไงล่ะทีนี้เผาก็เผาทั้งลำโพง <laughs> ยังไม่เห็นรังนะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีแกะดูครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พอ
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะเปิด คาราโอเกะให้ต่อฟังก่อน
<laughs> จะเปิดเบรกให้ต่อฟังแล้วครับ <laughs> ไป แล้วเจอกัน นี่ครับพามาดูรังต่อ นี่ อยู่โคนกล้วยนี้ที่เราเอาไป รอบที่แล้วนะครับ ที่มาแกะอยู่กลางถนนตรงนี้ตอนกลางคืน นี่ครับมันมาทำรังใหม่อีกแล้วครับ ทำรังอยู่ฝั่งตรงข้ามครับนี่ ทางกับต้นสแก นี่ครับ ให้ดู ข้างใน นั่นครับ ทำรังใหม่ครับ นี่ครับ รังก็เท่ากำปั้นแล้วครับแยกกว่ากำปั้นหน่อย นะครับ ทำรังเร็วดีจริงๆ นะครับ ไป พามาดูแค่นี้แล้วครับ นี่ครับพามาดูมิ้นอีกรังหนึ่งครับนู่นจะ นู่นนั้นต่อที่เราถ่ายดูเมื่อกี้นี้อยู่ตรงต้นเสาต้นนู้นนะครับ มาดูมิ้น ตรง ต้นเฟื่องฟ้าขอบบ่อนี่ครับที่ เราคลิปถ่ายไปตอนคลิปที่มาเก็บไหลบัวนะ ที่ว่ามีมิ้นอยู่รังนิด รังหนึ่งแล้วก็อยู่ต้นแจงรังหนึ่งครับนี่มาอยู่ต้นเฟื่องฟ้าอีก รังนะครับมาดู มันเพิ่งมาอยู่มั้ง เพราะว่าเห็นพี่ที่มาตัดหญ้าตรงนี้เขาจะมาเผาไฟครับ แล้วเขาเจอ ก็เลยไม่ได้เผากลัวมันหนีครับแต่เขาบอกรังใหญ่ นี่ครับ ดูน่าจะมีหัวน้ำแล้วล่ะครับ ก็ใหญ่ใช้ย่อยเหมือนกันครับ ก็น่าจะเริ่มมีแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ ไป